วันที่ 6 พฤษภาคม พุทธศักราช 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณสีหาบัญชรพระที่นั่งสุทไธสวรรย์ปราสาทในพระบรมมหาราชวัง พร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชิรราชธิดา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนรีรัตนราชกัญญาและสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมังกูล สิริวิบูลราชกุมาร พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีในขณะนั้น ถวายพระพรชัยมงคล ในนาม ใจการสวมใส่เสื้อสีเหลือง มารอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างเนืองแน่น ซึ่งเปี่ยมล้นไปด้วยความจงรักภักดี ต่างเปล่งเสียงถวายพระพรชัยมงคลทรงพระ